เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 171 ไฟฟ้ากำลังจะเข้าถึงแล้ว กระต่ายพันธุ์ถูกขนกลับมาหนึ่งคันรถและแบ่งให้กับคนในหมู่บ้านแล้ว ทุกคนต่างก็พึงพอใจกับกระต่ายพันธุ์ชุดนี้เป็นอย่างมากเพราะพวกมันดูกระปรี้กระเปร่าจึงคิดว่าถึงเจ้าหกเจ้าคนนี้จะพูดอะไรโง่ๆแต่ก็ทำอะไรเป็นการเป็นงานให้คนอื่นพอใจได้เหมือนกัน กระต่ายชุดนี้ถูกขนกลับมาให้คนในหมู่บ้านเจ้าเหวินเทายังต้องกลับไปขนมาอีกรอบ แต่เรื่องเล็กๆแบบนี้เจ้าเหวินเทาไม่ได้ใส่ใจและคิดเล็กคิดน้อยเลย พอถึงตอนค่ำเจ้าเหวินเทาก็พูดกับภรรยาของเขาเกี่ยวกับเรื่องที่ทางฟาร์มกระต่ายภาครัฐจะปล่อยให้คนนอกมาเหมากิจการ เย่ชูชูกลับไม่ได้รู้สึกเหนือความคาดหมายมากมายอะไรกล่าวว่าให้คนนอกเหมาเป็นเรื่องปกติค่ะมีอุตสาหกรรมของภาครัฐจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถอยู่รอดได้อนาคตยังมีอุตสาหกรรมอีกมากที่จะดำเนินต่อไม่ไหว แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เย่ชูชูพูดเองแต่ได้ยินมาจากพี่สะใภ้สามของเธอ ตอนที่ฉลองวันข้ามปีพี่สะใภ้สามพูดกับเธอไปไม่น้อยในนั้นรวมไปถึงเรื่องที่รัฐจะค่อยๆถูกแทนที่โดยเอกชนจะกลายเป็นกระแสหลักและกลายเป็นข่าวหลัก ได้ยินคำพูดนี้เจ้าเหวินเทาจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าภรรยานี่เป็นเรื่องที่พี่สะใภ้สามบอกคุณสินะ พี่สะใภ้สามบอกฉันเย่ชูชูพยักหน้าเธอมองเจ้าเหวินเทาพลางเอ่ยถามคุณอยากทำไหม เจ้าเหวินเทาบอกไม่ถูกว่าตัวเองอยากทำหรือเปล่าแต่เขาก็แอบใจเต้นจริงๆกล่าวว่าถึงแม้การดำเนินงานของฟาร์มกระต่ายจะไม่ดีแต่สถานที่กับอุปกรณ์อื่นๆยังดีเยี่ยมถ้าจะรับช่วงต่อก็แค่กลัวว่าจะต้องใช้เงินเยอะนั่นแหละ เย่ชูชูเข้าใจได้ดี เหวินเทาของเธออยากรับช่วงต่อเพียงแต่ไม่มีเงินสถานที่ใหญ่โตขนาดนั้นคงต้องมีเงินจำนวนไม่น้อยแต่เย่ชูชูกลับไม่คิดว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ อย่าลืมว่าเธอยังมีเงินปันผลจากทางฝั่งพี่สะใภ้สามและพี่สามของอยู่จึงกล่าวว่าถ้าคุณอยากทำฉันจะสนับสนุนคุณเองฉันจะโทรไปหาพี่สามบอกเขาว่าคุณอยากรับช่วงต่อฟาร์มกระต่ายให้เขาโอนเงินมาให้คุณ เจ้าเหวินเทาได้ยินก็ถึงกับหัวเราะภรรยาคุณจะสนับสนุนผมจริงๆเหรอถ้าคิดจะรับช่วงต่อเงินจำนวนนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ พี่สามบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าขายเสื้อผ้าได้ไม่เลวคุณเองก็ถามดูสิว่าเงินปันส่วนของฉันได้เท่าไรแล้วก็ค่อยไปถามที่ฟาร์มกระต่ายดูเย่ชูชูกล่าว ในเมื่อแบบร่างเสื้อผ้าที่เธอว่าสามารถทำเงินได้แบบนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินใช้เธอยังมีแบบร่างอีกมากที่คิดจะส่งไปให้พี่สะใภ้สาม ในเมื่อภรรยาสนับสนุนแบบนี้เจ้าเหวินเทาก็ไม่รู้สึกกลัวที่ไปข้างหน้าและถอยหลังแล้ว วันรุ่งขึ้นจึงไปขนกระต่ายที่ฟาร์มกระต่ายอีกครั้ง เจ้าเหวินเทาถามข้อมูลโดยรวมของหัวหน้าแผนกเซี่ยหัวหน้าแผนกเซี่ยบอกข้อมูลมา2อย่างอย่างแรกคือตอนนี้มีความตั้งใจที่จะให้คนนอกเข้ามารับช่วงต่อแต่ก็ไม่ได้สรุปว่าตอนไหนและยังไม่ได้สรุปว่าจะให้คนนอกมาเหมาต่ออย่างไรเรื่องนี้ยังต้องใช้เวลาคาดว่าคงต้องเป็นสิ้นปี ข้อมูลที่2ก็คือการเหมารับช่วงต่อฟาร์มกระต่ายนี้มีการจำกัดอายุปีแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมีเงินมากกว่า 10,000 ตัวเลขที่แน่นอนยังไม่ชัดเจนคงต้องดูเบื้องบนว่าจะทำอย่างไร เมื่อคิดได้ว่าจะได้ข้อสรุปในช่วงสิ้นปีโดยตนเองยังมีเวลาเตรียมตัวเขาจึงไม่จำเป็นต้องโทรไปหาเย่หมิงเป่ยเป็นการเฉพาะ รอให้โทรศัพท์ในครั้งหน้าถึงเวลานั้นค่อยพูดถึงก็ได้ เจ้าเหวินเทายังเชิญหัวหน้าแผนกเซี่ยไปรับประทานอาหารเพื่อใช้วิธีใจแลกใจแบบนี้เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวอะไรเขาก็จะทราบเป็นคนแรก เจ้าเหวินเทาเป็นคนร่าเริงเขาเติบโตภายในชนบทและวิ่งไปกลับในเมืองทำให้มีประสบการณ์ไม่น้อย ดังนั้นจึงได้กำไรมากเมื่อคุยกับหัวหน้าแผนกเซี่ย ยิ่งทำให้หัวหน้าแผนกเซี่ยรู้สึกได้ว่าเด็กคนนี้เป็นคนมีกึ๋นหากเขาเหมารับช่วงต่อฟาร์มกระต่ายแห่งนี้ไปคงไม่แย่ ส่วนเจ้าเหวินเทาเองก็มีแผนในใจแล้วไม่เพียงแค่เพื่อทราบการเคลื่อนไหวของฟาร์มกระต่ายจึงเลี้ยงข้าวเท่านั้นแต่หลังจากที่เหมาฟาร์มกระต่ายแล้วเขายังต้องการคนมีความเป็นมืออาชีพอย่างหัวหน้าแผนกเซี่ยมาดูแลด้วย การรับประทานอาหารหนึ่งมื้อจึงมีความสุขร่วมกัน ในหมู่บ้านเลี้ยงกระต่ายแล้วทั้งยังเลี้ยงแบบจำนวนมากขนาดนี้อีก นับเป็นเรื่องใหญ่ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในชนบทเลขาวิ่งไปที่สำนักงานการไฟฟ้า2รอบแล้วหลังจากที่สำนักงานการไฟฟ้าเดินทางมาเพื่อความมั่นใจจึงออกจดหมายที่แน่นอนว่าสิ้นเดือนจะมีการนำเสาไฟฟ้ามาลง เพื่อนำจ่ายกระแสไฟฟ้า เลขาที่เป็นคนหัวโบราณอายุ50กว่าปีได้ยินเรื่องนี้ก็ดีใจเสียจนจิบชาเข้มข้นไปหลายอึก นำจ่ายกระแสไฟฟ้าแล้ว ในที่สุดหมู่บ้านของพวกเราก็จะมีไฟฟ้าใช้แล้วหลังจากอัดอั้นมาหลายปีเรื่องใหญ่แบบนี้ที่ยากเกินกว่าจะทำได้ความรู้สึกถึงความสำเร็จของเลขาทำให้เขากระโดดดีดตัวขึ้นสูงและทำการกระจายข่าวผ่านลำโพงขนาดใหญ่ทันที นี่คือเรื่องที่เป็นเกียรติอย่างมากหมู่บ้านอื่นที่อยู่รอบๆยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย ทุกคนฟังนะสำนักงานการไฟฟ้าแจ้งแล้วว่าจะปล่อยกระแสไฟฟ้ามาให้พวกเราสิ้นเดือนจะมีการลงเสาและลากสายไฟเข้ามาแล้วเสียงของเลขาผ่านลำโพงกระจายทั่วทั้งหมู่บ้าน คนที่อยู่ในหมู่บ้านได้ยินเสียงของเลขาผ่านลำโพงต่างก็พากันตกตะลึงนี่มันอะไรกันสิ้นเดือนจะนำจ่ายกระแสไฟฟ้าแล้ว พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย คนในหมู่บ้านที่หน้าดำคร่ำเครียดหลังกลับมาจากการทำนาได้ไม่นานต่างก็กำลังยุ่งอยู่กับการขนฟืนทำอาหาร ครั้นได้ยินข่าวนี้คนที่เคยเห็นหลอดไฟก็พูดอย่างมีความสุขว่าเยี่ยมไปเลยมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วหลังจากนี้ต่อให้กลับมาดึกกว่านี้ก็สามารถทำอาหารท่ามกลางแสงสว่างได้แล้ว จริงเหรอไฟฟ้านั่นสว่างเหมือนกับตะเกียงน้ำมันจริงหรือมีคนไม่เข้าใจ ตะเกียงน้ำมันจะเทียบได้เหรอหลอดไฟประเภทนั้นสว่างเหมือนกับแสงจันทร์เลยคนที่เข้าใจพูดขึ้น พอเธอแสงจันทร์ยังสว่างไม่เท่าแสงจากตะเกียงน้ำมันเลยคนหนึ่งไม่เห็นด้วย ผมยาวแต่ความรู้สั้นจริงๆรอให้ไฟฟ้าเข้าถึงเดี๋ยวก็รู้เองแหละคนที่ถูกปฏิเสธรู้สึกไม่สบอารมณ์แล้ว พี่สะใภ้รองเจ้ากำลังลากกล่องลมเป็นอุปกรณ์ระบายอากาศให้กับเตาในการทำอาหารของคนในชนบทเพื่อให้ไฟร้อนขึ้น ครั้นได้ยินประกาศจากลำโพงและเสียงเจี๊ยวจ้าวของพวกลูกๆที่กลับมาคุยถึงเรื่องนำจ่ายกระแสไฟฟ้าก็นึกถึงก๊อกน้ำอันนั้นที่เจ้าเหวินเทาติดตั้งไว้บนที่วางหม้อทันที คำพูดของเย่ชูชูดังก้องอยู่ในหูหากไฟฟ้าเข้าถึงก็สามารถใช้งานได้แล้วแค่หมุนก๊อกน้ำก็จะไหลออกมา ตอนนั้นหล่อนคิดว่านี่เป็นการฝันกลางวันกว่าไฟฟ้าจะเข้าถึงต้องรอไปจนถึงชาติไหนผลลัพธ์ที่ได้คือผ่านไปได้ไม่นานในหมู่บ้านก็จะมีไฟฟ้าใช้แล้วแถมมีข้อมูลแจ้งมาแล้วว่าสิ้นเดือนนี้จะมีการลงเสาไฟฟ้า หล่อนรู้สึกได้ว่าบนใบหน้าตนเกิดไฟร้อนเผา หล่อนเพิ่งจะพูดไปว่าบ้านนั้นใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอยู่เลยจริงสิยังมีพวกหลี่เฟิร์นด้วยหล่อนรวมถึงคนพวกนั้นแต่ละคนช่างน่าขำจริงๆเฮ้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  พี่สะใภ้รองเจ้าหัวเราะออกมาราวกับเป็นคนโรคจิต พี่รองเจ้าที่กำลังนั่งถักเชือกอยู่บนธรณีประตูถึงกับตกใจเขาหันมามองภรรยาคุณหัวเราะอะไรเนี่ย พี่สะใภ้รองเจ้าค่อยๆหันมามองพี่รองเจ้าแล้วก็พบว่าเส้นผมของเธอยุ่งเหยิงสีหน้าก็ขาวเหลืองราวกับขี้ผึ้งดวงตาเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยสีแดงมุมปากกลับยกขึ้นเผยให้เห็นรอยยิ้มที่แปลกประหลาดเล็กน้อย ภาพนี้ทำให้พี่รองเจ้าตกใจแทบแย่ รอให้กระต่ายขายได้เงินเมื่อไรพวกเราก็แต่งบ้านติดตั้งก๊อกน้ำและเครื่องทำความร้อนด้วยอะไรที่บ้านของน้องหกมีพวกเราก็ต้องมีเหมือนกันพี่สะใภ้รองเจ้าพูดทีละคำภรรยาคนนี้บ้าไปแล้วเหรอพี่รองเจ้ามองหล่อนด้วยสายตาว่างเปล่า พี่สามเจ้าแข็งแกร่งกว่าพี่สะใภ้รองนิดหน่อยแต่เมื่อได้ยินเรื่องนี้ก็แอบมึนงงไปเหมือนกันนี่จะมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วเหรอ พี่สะใภ้สามเจ้านำข้าวโพดมาวางไว้บนโต๊ะพูดชมว่าน้องหกนี่มีความสามารถจริงๆเรียกให้คนทั้งหมู่บ้านเลี้ยงกระต่ายได้ไม่พอ ยังทำให้ทั้งหมู่บ้านมีไฟฟ้าเข้าถึงอีก หมาต้านก็พูดว่าอเล็กเก่งที่สุดเลยพาพวกเราขึ้นเขาบอกว่ามีของดีให้กินก็มีจริงๆใช่หนูยังจำตอนที่ไปหาไข่ไก่ป่ากับอาเล็กได้อยู่เลยคนอื่นหาไม่เจอแต่อาเล็กกลับหาเจอแถมยังมีผลไม้ป่าด้วยนะอร่อยสุดๆทุกครั้งที่ขึ้นเขาอาเล็กก็ทำให้พวกเราได้กินอิ่มกลับมาทุกครั้งเลยด้วยเอ้ยหยาก็พูดขณะหวนระลึกถึง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ